สวัสดีค่ะ Gone สาวเกาะชาแนลนะจ๊ะ แดดออกแล้วมองเห็นบ่บูชัดบ่บูวันนี้พามาเก็บสีดาเนาะจ๊ะ อ่า ฝรั่ง ฝรั่งขี้นกเนาะจ๊ะเนาะ ต้นนี้ออกหมาก อ่า ปีนี้ อ่า ปีนี้ออกลูกแล้วเนาะจ๊ะเนาะต้นนี้ <laughs> อยู่ๆเขาก็ขึ้นมาแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะในกระถางจังไดเปลี่ยนอยู่ในกระถาง เราได้หนึ่งลูกแล้วค่ะเบื้องต้น ต้นไม้ด้วยนี่ ได้หมากแรกจ้ะต้นนี้ได้หมากแรก เดี๋ยวเราไปเบิ้งต้นที่สองนะจ๊ะเนาะไปเบิ้งต้นเก่าต้นแก่เขา นี่ลูกเขา เบิ้งลูกเขา นี่ลูกเขา <laughs> เดี๋ยวเราไปเบิ้งอ่าต้น อุ้ยบ่แม่นหมากแรกนี่ แสดงว่ามีคนมาเก็บของเฮาแล้ว แสดงว่ามีคนมาเก็บของเฮาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเบิ้งต้นต่อไปนะจ๊ะ ต้นต่อไป ต้นต่อไป โอเคค่ะ เราเดินทางมาถึงแล้วนะจ๊ะเบิ้งต้นฝรั่งของเฮานะจ๊ะ ต้นนี้ต้นใหญ่เติบจ้ะ ได้เก็บหลายปีแล้วนะจ๊ะ ได้เก็บหลายปีแล้ว <laughs> แดดออกเร็วเร็วเจ็ดโมงเนาะมื้อนี้ แดดส่องก็สิมองบ่ค่อยเห็นลูกปานใดเนาะจ้ะ แดดส่องก็สิมองบ่ค่อยเห็นลูกปานใด แต่ก่อนทีเดียวเห็นอยู่ นี่ เอาไปกิน <laughs> นี่จ้ะ คันเราปล่อยไว้เลี้ยงคัก หนูก็สิมากินเนาะจ้ะเนาะ หนูก็สิมากิน เนี่ยคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะแต่หาเก็บนำกลางทางทาง <laughs> หาเก็บนำข้างทางเคยบ่ค่ะ เคยบ่เคยเก็บ หาเก็บนำข้างทางบ่อันนี้ขั้นได้ฮอดหยิกหยิกมีการหยิกเบิ่งด้วยจ้ะหยิก <laughs> หยิกหยิกหยิกค่ะหยิกเนี่ยหยิกเนาะค่ะเนาะอันหน่วยหน่อยก็มีหน่วยใหญ่ก็มีเนาะจ้ะปะปนกันไปนี่จ้ะพ่อได้ออกเอ่อออกผลอยู่เนาะจ้ะมันมันแดดส่อง ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะแดดส่องแดดส่องว่าสิมาอัดมื้อวานนี่ล่ะมื้อวานยากเนาะจ้ะก็เลยบ่ได้มาอัดวิดีโอให้เบิ่งก็เลยบอกให้แฟนเก็บเลย อยู่เทิงเรือนก็หลายอยู่เนาะจ้ะอืมขั้นใดมีการหยิกดีกว่า ดูด้วยตาไม่ได้ต้องหยิกเนาะจ้ะเนาะมื้อวานนี่ก่อนเห็นหลายลูกอยู่เพราะว่าอันเลยบอกให้เลยบอกให้แฟนเอออันที่แรกบอกว่าอย่าฟ้าวเก็บค่ะเดี๋ยวไปอัดคลิปก่อนบัดนี้มื้อวานนี่ก่อนยากก่อนก็เลย ไปเก็บโลด <laughs> เลยบอกเพิ่นมาเก็บค่ำๆเนาะจ้ะ อืม น้ำขี้ดิน <laughs> ขี้ดอนเนาะจ้ะก่อนอันก่อนบ่ตัดตกแต่งกิ่งเลยจ้ะก่อนให้เขาไปมาแบบนี้เลยเพราะว่าเฮาจะค่อยบ่ได้ปีนยากสินะคือพอสมัยอัน คือพอสมัยเป็นเด็กน้อยปีนต้นบักซีดาเนาะจ้ะ ปีนต้นบักซีดา <laughs> ปีนต้นบักซีดาเนาะจ้ะ มาเก็บบักซีดา หันแพนกล่องไปเรื่อยก็ขอโทษขออภัยมึงนี่ห้อยมีแนวมาจ่อดิจ้ะนี่จ้ะมีแนวมาจ่อนำดิ นี่ล่ะเฮาก็เลยฝ่าวเก็บเลย ปล่อยให้เลี้ยง คักบ่ได้เด้ เฮาก็เลยฝ่าวเก็บ ฝรั่งมังค่า จ้ะ อืม เก็บแล้วจ้ะ พอได้อยู่นะจ๊ะพอได้กิน <laughs> เพื่อนฟิลิปปินส์ก็มากินด้วยกันจ้ะมากิน มองหา มองหาฝรั่งอยู่เนาะจ้ะเนาะพาเก็บ พาเก็บซีดาไปนำเนาะจ้ะ ห้างเทียนนวลหน่อยๆก็เลี้ยงด้วยจ้ะ ห้างเทียเขาบ่ฮู้กันว่า เป็นน้อยหน่อยหักแทงสินะจ้ะ หาเก็บซีดา <laughs> ยิกยิก ก่อนใส่สูตรอ่าก่อนใส่สูตรเอา เอานิ้วจิ้มนะจ๊ะเอานิ้วจิ้ม <laughs> บ่มีสูตรตายตัว <laughs> เอานิ้วจิ้มนะจ๊ะ ฝรั่งของเฮานี่ พอได้เก็บอยู่จ้ะมีหมากพอได้เก็บอยู่นะจ๊ะเนาะ นี่บักสีดากินแต่กี้มีหอดอ่าน้อยหน่าเด้จ้ะ น้อยหน่าก่อนตาย สงสัยต้นเขาอ่า ต้นเขาอ่าอัน ต้นเขาดก บ่แม่นดก ต้นเขา เอ่อรากก่อนเอ่อในก่อนสันสันก่อนสันนิษฐานไปเนาะจ้ะรากเขาอาจจะ อาจจะลงขี้ดินไปจั่งซี้นะจ้ะต้นบักนาวแต่กี้ก็มี คือมันตายไงจ้ะยืนต้นตายอยู่ซื่อก็ยืนต้นตาย แต่กี้มีน้อยหน่าพร้อม ได้เก็บฮอดน้อยหน่ากินเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ต้นเขาตายโอ้ยก่อนเสียดายเลย อ่า บักนาวหมู่นั่นเก็บบ่หวาดบ่ไหวเนาะจ้ะได้เอาไปฝาก ฝากพี่ฝากน้องอยู่ในเมืองเนาะจ้ะฝากเพื่อนฟิลิปปินส์เนาะจ้ะส่วนมากก่อนมีเพื่อนฟิลิปปินส์หลายเนาะจ้ะอยู่อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวหาอยู่จ้ะเดี๋ยวหาอยู่ ขอโทษขออภัยในความ แพลนกล่องไปแล้ว <laughs> เบิ่งก่อนเลี้ยวหาเก็บดิจ้ะ ข้างเทิงนี่แหละข้างข้างเทิงเฮากะจะหาไม้กองนะจ้ะพูนน่ะ พูนน่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยเฮากัน อันนี้ต้นบักย่อต้นบักย่อก็มีเลยจ้ะ ต้นบักย่ออยู่เกาะกระไรเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดสมุนไพร นี่จ้ะลูกมัน ปีนี้อัน ปีนี้ก็พอได้เก็บอยู่ปีกายนี่โอ้ย เก็บได้เมื่อแล้วเป็นถาดเนาะจ้ะเนาะปีกาย ปีนี้อ่าบ่ปานใดเดะจ้ะปีนี้ ฝรั่งบ่ปานใด <laughs> น้อยหน่อย น้อยหน่อยๆตุ๊ปุตุ๊ปิ ปีนี้บ่เป็นใดเนาะจ้ะเนาะ แม่ สุกไปหน่อยนี่บ่ <laughs> บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเขาเนาะจ้ะเนาะ ปล่อยเขาไว้จั่งซี้เลยฝรั่ง อันนี้อันที่เป็น หน่วยใหญ่อีกเนาะจ้ะหน่วยใหญ่กว่านี้อีก หน่วยใหญ่ เมื่อวานแฟนก่อนมาเก็บแล้วก็เลย อ่า บ่ปานใดเนาะจ้ะ นี่จ้ะเบิ่งมื้อนี้เฮาได้ <laughs> เบิ่งมื้อนี้เฮาได้รถ เดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งอีกพันนี่มันแดดแล้วก่อนอุตส่าห์ว่าสิมาเก็บแต่เช้าแดดแล้ว เจ็ดโมงเช้านี่อันนี้อีกพันหนึ่ง เอ่ออันนี้สิเป็นพันใหญ่จักหน่อย ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยเนาะจ้ะนี่จ้ะ นี่พอเก็บได้ พูนอัน สองสามหน่วยอยู่ข้างเทิงนะจ๊ะเราต้องกองเอา อันนี้ได้ไป อันนี้ได้ไป <laughs> นี่จ้ะ สองลูกนี่ สองลูกนี่ นี่สองลูกนี่ <laughs> ขออภัยในความแดดส่อง โอ้ยแดดส่องแดดส่อง นี่จ้าสองลูกนี้เนาะ <laughs> เอาไปกินส้ม บ่ทันได้ปานใด แต่ก็เทิงย้านหนูมากินเด้จ้ะหนูมากินเร็วเร็ว จ้ะ มันอ่าหน่วยนี้อีกเป็นเป็นหน่วยคนละหน่วยจ้ะโอเคค่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวโพด <laughs> เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะจ๊ะเนาะ ก่อนขอฝาก ฝากคลิปต่อๆไปเด้อจ้าพูนะ <laughs> หมึกสีดามาส่องหมึกสีดากล้องเอา โอเคค่ะก่อนขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่มาส่งกำลังใจให้เนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ก่อนแล้วนะเด้อจ้ะ บ้านๆนะจ๊ะ วิถีชีวิตตามภาษาเกาะนะจ๊ะเนาะ ตามคนเกาะ <laughs> ก่อน ก่อนคนเกาะ <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ นี่จ้ะแต่ละมื้อแต่ละเว็นเราก็สิเก็บได้ประมาณนี้เนาะจ้ะโอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหว <laughs> ฝรั่งขี้นกของเราเนาะจ้ะเนาะ อยู่เกาะก็มีฝรั่งกินเด้อค่ะบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้กินฝรั่งเนาะจ้ะเนาะปลูกอ่าปี ปีกว่าเราก็ได้กินลูกแล้วจ้ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปแล้วค่ะ